ตอนที่ 1295 เจียงเฟิงเจ้าสารเลวเจ้าช่างไร้ยางอาย เจ้ากล้าดียังไงมาพูดสารเลวแบบนี้ มาไล่เขาออก กงเทียนหลงพูดอย่างเย็นชา ทันทีที่คำพูดจบลงทายาทสายตรงของตระกูลกงทั้งหมดก็ก้าวไปข้างหน้าเพื่อขับไล่เจียงเฟิงออกไป นากามูระหยวนโชยังมีสีหน้าเย้ยหยัน หากเจ้าต้องการแซงเป็นบีอย่างน้อยเจ้าต้องเข้าใจให้ชัดเจนก่อนที่จะมาที่นี่หากเจ้าไม่ตรวจสอบเจ้าจะหยิ่งยโสและเจ้าจะไม่กลัวคนหัวเราะหรือไงคุณนากามูระคุณกำลังพูดอะไรกับขยะตัวนี้เขาเป็น แค่ลูกชายที่ถูกทอดทิ้งของตระกูลหยางและเป็นลูกเขยของตระกูลกงคุณรู้อะไรไหมทายาทสายตรงของตระกูลกงเย้ยหยัน ในใจของพวกเขาเจียงเฟิงเป็นลูกเขยที่มาเยี่ยมเสมอเป็นลูกชายที่ถูกทอดทิ้งของตระกูลหยางและสุนัขที่เลี้ยงโดยตระกูลกอง แม้ว่าเจียงเฟิงจะทำสิ่งที่สะดุดตามากมายในช่วงเวลานี้แต่ในสายตาของพวกเขามันเป็นเพียงโชคหยุด ในขณะที่ผู้สืบทอดสายตรงของตระกูลวังกำลังจะโยนเจียงเฟิงออกไปเสียงตะโกนอย่างเย็นชาทำให้ทุกคนชะงักงันในวินาทีถัดมาเมื่อโซโล่ซึ่งตอนนี้ยังคงโกรธอยู่ขมวดคิ้วเล็กน้อยตัวสั่นและลุกขึ้นยืนเล็กน้อย จนกระทั่งเจียงเฟิงกล่าวว่ามิสเตอร์โซโลไม่ได้ป่วยเลยเธอมักจะมองว่าเจียงเฟิงเป็นเพียงเศษขยะที่รกหูรกตาแต่เมื่อเจียงเฟิงพูดสิ่งนี้ทุกอย่างก็ต่างออกไป เพราะในคืนก่อนที่เธอจะออกเดินทางไปเซ็นทรัลเพลนเทเลอร์แพทย์อันดับหนึ่งของโลกได้แจ้งให้เธอทราบถึงข้อสรุปขั้นสุดท้ายที่รวบรวมโดยสมาชิกทุกคนในทีมผู้เชี่ยวชาญ และกลุ่มผู้เชี่ยวชาญนี้ประกอบด้วยผู้ประกอบการด้านการแพทย์ชั้นนำของโลกใช้เวลา 4 ปีและในที่สุดก็ได้ข้อสรุปว่าเมื่อโซโล่ไม่ได้ป่วยแต่ทำไมเขาถึงอยู่ในอาการโคม่าแต่ก็ยังไม่มีเงื่อนงำ เนื่องจากกลุ่มผู้เชี่ยวชาญได้ลงนามในข้อตกลงการรักษาความลับมีเพียงนางโซโลเท่านั้นที่รู้ข้อสรุปนี้ยกเว้นผู้เชี่ยวชาญ7คนในกลุ่มผู้เชี่ยวชาญ ดังนั้นเมื่อโซโลได้ยินคำพูดของเจียงเฟิงความคิดที่กล้าหาญก็เกิดขึ้นในใจเธอทันที เป็นไปได้ไหมว่าข่าวลือของเจียงเฟิงเป็นเรื่องจริงเขารักษาเย่ฮงทูได้จริงๆสร้างความประทับใจให้กับทางฉือเจ้แพทย์อัจฉริยะในเซ็นทรัลเพลนและ SHI เทียนจงแพทย์อัจฉริยะในลิงเกาพาวิลเลียน และได้รับรางวัลชนะเลิศในการแข่งขัน World Medicine Competition อย่างน่าตกใจโลก เจียงเซี่ยเวียวฉันขอเชิญคุณไปที่สำนักงานใหญ่ของตระกูลโซโล่เพื่อรักษาสามีของฉันได้ไหมโซโล่และภรรยาของเขารักกันมากคุณโซโล่ป่วยมา4 ปีแล้วและภรรยาของเขาพยายามทุกวิถีทางเพื่อรวบรวมแพทย์ชั้นนำของโลก มีการจัดตั้งกลุ่มผู้เชี่ยวชาญขึ้นแต่พวกเขาก็ยังขาดทุนอยู่ เมื่อเห็นว่าเจียงเฟิงมีพลังมากเพียงใดและเมื่อเห็นว่าสามีของเธอไม่ได้ป่วยเธอจึงเต็มใจที่จะเดิมพันในครั้งนี้ ฉันขอโทษที่ฉันไม่ว่างฉันสามารถเคลื่อนไหวได้ถ้าเขามาที่เซ็นทรัลเพลนเจียงเฟิงพูดเบาๆอะไรเมื่อโซโล่ต้องการให้เจียงเฟิงไปที่สำนักงานใหญ่ในยุโรปเพื่อดูแลสามีของเธอ ยิ่งกว่านั้นเจียงเฟิงขยะปฏิเสธเจ้าขยะเจ้ากล้าที่จะปฏิเสธคำเชิญของตระกูลโซโลเจ้าหลงตัวเองจริงๆกงเทียนหลงเยาะเย้ยเจียงเฟิงราวกับจับเท้าที่เจ็บของเจียงเฟิง อย่างไรก็ตามก่อนที่เขาจะพูดจบเมื่อโซโล่ก็ตบหน้ากองตีอานลองด้วยการตบทำไมคุณถึงพูดกับสหายน้อยเจียงคุกเข่าลงและขอโทษสหายน้อยเจียงมาดามโซโล่พูดอย่างเย็นชาโดยไม่แสดงใบหน้าใดๆกา เมื่อโซโล่ตบกองตีอานลองเพื่อเจียงเฟิงในขณะนั้นทุกคนมองไปที่เจียงเฟิงด้วยความสยดสยองราวกับว่าพวกเขาเห็นผี นางโซโลเป็นอัจฉริยะที่สามารถช่วยเหลือครอบครัวโซโลซึ่งเป็นยักษ์ใหญ่ด้านเครื่องประดับที่ใหญ่ที่สุดในโลกได้และเข้าใจทันทีว่าจะทำอย่างไรให้เจียงเฟิงพอใจเพื่อที่เธอจะได้รักษาอาการป่วยของสามี เคอกงเทียนหอลองงอนากามูระยูอันโชและทายาทสายตรงของตระกูลกองล้วนตกตะลึงในใจของพวกเขาเจียงเฟิงเป็นขยะที่สมบูรณ์ ขยะไร้ประโยชน์นี้จะได้รับการสนับสนุนจากมาดามโซโล่ได้อย่างไร ไม่สิต้องเป็นของปลอมแน่ๆในสายตาของพวกเขาการประหารชีวิตของเจียงเฟิงและเฟงเก้กรุ๊ปที่ถูกครอบครัวโซโล่บทขยี้จนตายน่าจะเป็นจุดจบที่ถูกต้อง บทที่ 1296 คุณนายเจียงเฟิงเป็นเพียงลูกเขยที่ไร้ค่าเขาจะช่วยคุณโซโล่ได้อย่างไร อย่าหลงกลเขา นากามูระยูอันโชมองไปที่มาดามโซโล่ด้วยความไม่เชื่อ กงเทียนหลงก็เงยหน้าขึ้นและประท้วงท่านผู้หญิงเจียงเฟิงผู้นี้ไม่สามารถรักษายูเรเมียของแม่เขาได้ ดังนั้นเขาจึงมีคุณสมบัติอะไรที่จะช่วยสามีของคุณ อย่าไปฟังเรื่องไร้สาระของเขา ใช่เขาต้องเป็นใช่ก็แค่ โชคแค่นั้นเอง ขยะตัวนี้มีลิ้นที่แหลมคมแต่เขาเป็นแค่ขยะที่แลบลิ้นได้ ปล่อยเขาไป ออกไปซะ ที่นี่คุณจะมาได้ยังไง ทายาทสายตรงทั้งหมดของครอบครัวกองเต็มไปด้วยความขุ่นเคืองที่ชอบธรรม พวกเขาหวังว่าเมื่อเจียงเฟิงเสียชีวิตเขาจะเชื่อได้อย่างไรว่าเจียงเฟิงสามารถรักษาเมอร์โซโล่และไปถึงท้องฟ้าได้ในขั้นตอนเดียว ฉันมันขยะคุณแน่ใจเหรอ เจียงเฟิงพูดอย่างใจเย็นพร้อมกับโค้งที่ขี้เล่นบนริมฝีปากของเขา หลังจากคำพูดของเจียงเฟิงตกลงก็เกิดความเงียบขึ้นเป็นเวลา3 วินาทีเต็ม และทุกคนก็ตัวแข็งอยู่กับที่ จากนั้นทุกคนก็หัวเราะ กองติอานลองเย้ยหยันมากยิ่งขึ้น ฉันแน่ใจและแน่ใจว่าถ้าคุณมีความสามารถจริงๆ คุณจะถูกขับไล่ออกจากตระกูลหยางในเมืองหลวงของจักรวรรดิและกลายเป็นคนที่ถูกขับไล่จากตระกูลหยางหรือไม่ ขยะ ฉันรู้สึกขยะแขยงเมื่อฉันเห็นไอ้ขยะนี่ไม่โผล่หน้ามานะ ไอ้ขยะมานี่ไม่ได้ออกไปซะ ไอ้ขยะกล้าพูดออกมาดังๆว่าอยากรักษาคุณโซโล คุณสมควรได้รับมันด้วยเหรอ ทุกคนเย้ยหยันดวงตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความดูถูกเหยียดหยามและเยาะเย้ยจับจ้องไปที่เจียงเฟิงอีกครั้ง ครั้งนี้แม้แต่เมื่อโซโล่ก็ลังเลเธอไม่เคยรู้จักเจียงเฟิงมาก่อน แต่นี่เป็นครั้งแรกที่สบตาเธอเมื่อเขาชนะการแข่งขันยาระดับโลก เนื่องจากอาการป่วยของคุณโซโลคุณโซโลกังวลอย่างมากเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในวงการแพทย์ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา นั่นเป็นเหตุผลที่เธอใช้เครือข่ายการเชื่อมต่อและข่าวกรองของครอบครัวโซโลเพื่อตรวจสอบข้อมูลส่วนบุคคลของเจียงเฟิงอย่างคร่าวๆ เมื่อคิดถึงตอนนี้ประวัติย่อของเจียงเฟิงค่อนข้างน่าอาย เขามีมือและเท้าแต่เขามีแขนขาทั้งสี่แต่เขาไปเป็นลูกเขยของตระกูลวัง ผู้สืบทอดทั้งหมดของตระกูลหยางในเมืองหลวงเสียชีวิต แต่นางหยางค่อนข้างจะสนับสนุนหลานชายของเธอมากกว่าปล่อยให้เจียงเฟิงกลับมาสืบทอดธุรกิจของครอบครัว เป็นไปได้ไหมว่าเด็กที่เพ้ออยู่ตรงหน้าเขาช่างขยะแขยงจริงๆ และบังเอิญว่าเขาเคยชนะการแข่งขันปรุงยาระดับโลกมาก่อนด้วย คุณหญิงรออะไรอยู่คะ เหตุผลที่เจ้าขยะตัวนี้บอกว่าเมื่อกี้เป็นเพราะเขาต้องการโกงสัญญา เจ้าอย่าหลงกลเขาเป็นอันขาด กงเทียนหลงหยิบสัญญาออกมาอย่างรวดเร็ว นากามูระโมโตโชพยักหน้าเห็นด้วย เจ้าขยะตัวนี้พูดคำหยาบและยังกล้าคิดแผนแบ่ง 50-50 กับคุณด้วย กลุ่ม เฟงเก้ก็เหมือนช้างคลุกฝุ่นต่อหน้าตระกูลโซโล่ยังไงล่ะกล้าดีกับเด็กคนนี้มันไม่มีเหตุผลเลยที่จะแบ่งบิลกับคุณ นายหญิงปล่อยเขาออกไป ฆ่าเขา ฆ่าฉันคุณแน่ใจหรือ เมื่อทุกคนโห่ร้องเจียงเฟิงขมวดคิ้ว ในช่วงเวลาต่อมาออร่าบนร่างกายของเขาพุ่งขึ้นถึงขีดสุด และลูกหลานสายตรงของตระกูลวังหลายคนที่ใกล้ชิดกับเขามากต่างก็ถอยไปครึ่งก้าวด้วยความกลัว เจียงเฟิงมีความคิดที่เหนือชั้นของลองเมนและเข้าใกล้ดาเฉิงอย่างไม่สิ้นสุด ตอนที่ 1297 ถ้าเขาระดมโมเมนตัมมหึมาดอกไม้เรือนกระจกกลุ่มนี้จะต้านทานได้อย่างไร เจียงเฟิงคุณกล้าดียังไงที่จะเย่อหยิ่งต่อหน้าเมอร์โซโล่และทุบตีใครสักคน คุณคิดจริงๆหรือว่าเรารังแกกันง่าย นากามูระยูอันโชตะคอกอย่างเย็นชาและจงใจดึงเมอร์โซโล่ออกมาเพื่อปราบปรามผู้คน เมื่อได้ยินคำพูดของนากามูระยูอันโชทุกคนรอบตัวเขาก็มีปฏิกิริยาเช่นกัน และก้าวไปข้างหน้าทีละคนทันที ขยะบางชนิดจะฆ่าฉัน ขยะอย่างคุณมีค่าพอที่จะต่อสู้กับเราหรือไม่ ระหว่างการเดินทางของเจียงเฟิงไปยังเมืองหลวงของจักรวรรดิเขาได้กวาดล้างตระกูลมาซึ่งเป็นตระกูลนักรบครอบคลุมเมืองหลวงทั้งหมด อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ถูกปราบปรามอย่างหนักโดยเจ้าหน้าที่ระดับสูงของเมืองหลวง จึงแทบไม่มีใครรู้เรื่องนี้ แล้วเจียงเฟิงผู้ซึ่งกำลังโกรธจัดได้ส่งระฆังไปยังศาลชานเมืองของตระกูลหยางในเมืองหลวงของจักรวรรดิซึ่งเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก ดังนั้นทุกคนจึงมองว่าเจียงเฟิงเป็นขยะที่บ้าบิ่น ท้ายที่สุดต้นตระกูลหยางในเมืองหลวงของจักรวรรดิมีรากลึก ดังนั้นเจียงเฟิงจะเปรียบเทียบกับขยะนี้ได้อย่างไร ในใจของพวกเขาในระหว่างการเดินทางไปยังเมืองหลวงของจักรวรรดิเจียงเฟิงกลืนกินเจ้านายอย่างดุเดือดแต่ตระกูลหยางในเมืองหลวงของจักรวรรดิมีหัวใจที่เหมือนทะเลและพวกเขาให้อภัยอาชญากรรมไม่ทำให้เจียง เฟิงอับอายปล่อยเขาไปและไว้ชีวิตของเขา ดังนั้นในขณะนี้ภายใต้รัศมีของเจียงเฟิงทุกคนจึงไม่กลัวเลยแม้แต่น้อยและถึงแม้นางโซโลจะยืนอยู่ข้างหลังพวกเขา พวกเขาก็ยังหยิ่งผยองมากขึ้นโดยปราศจากความกลัว คุณนายโซโลไม่ต้องกลัวฉันจะจัดการเรื่องนี้เอง นากามูระโมโตโนะยิ้มอย่างมีเลศในช่วยให้มาดามโซโลนั่งลงจากนั้นเขาก็มองไปที่เจียงเฟิงด้วยความดูถูกหยิบโทรศัพท์ออกมาและกดหมายเลขโดยตรง อาจารย์แดเนียลตอนนี้คุณอยู่ที่ไหนฉันมีปัญหาเล็กน้อยที่นี่โปรดช่วยฉันแก้ปัญหาด้วยเมื่อนากามูระโมโตโชพูดเขาก็ก้มลงแม้ว่ามารยาทของญี่ปุ่นจะเป็นเรื่องจริง แต่ก็เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาที่เผชิญหน้ากับผู้บังคับบัญชาเช่นกันนั่นเป็นเหตุผล ทุกคนต่างตกตะลึงเมื่อเห็นสถานะอันสูงส่งอย่างนากามูระโมโตโชและเข้าใจทันทีว่าบุคคลที่อยู่อีกฝั่งของโทรศัพท์นั้นทรงพลังเพียงใด ใครกล้าทำให้คุณนากามูระอับอายฉันจะไปที่นั่นทันทีที่คุณส่งตำแหน่งให้ฉันใบหน้าของแดเนียลบวมและร่างกายของเขาแข็งแรงมาก เขาเพิ่งนำทีมศิลปะการต่อสู้ของประเทศหนึ่งมาที่ที่ราบภาคกลางและเขาเกือบปะทะกับเจียงเฟิง ฉันคิดว่าแวงชาโอจุนลูกชายของราชวงศ์แห่งเมืองหลวงของจักรวรรดิอยู่ข้างหลังฉันและเดินไปด้านข้างในเมืองจงยวนแต่เมื่อแวงชาโอจุนเห็นเจียงเฟิงกางเกงของเขาก็ตกใจจนกางเกงของเขาเปียก เขารู้สึกเสียใจและต้องการระบายอย่างเร่งด่วนดังนั้นเขาจึงได้รับโทรศัพท์จากนากามูระโมโตโชทันที หลังจากส่งที่อยู่ออกไปแล้วนากามูระโมโตจูก็เย้ยหยันและนั่งข้างนางโซโล อย่ากังวลไปเลยคุณโซโลฉันได้โทรหาผู้เชี่ยวชาญระดับสูงในโลกของศิลปะการต่อสู้ที่ฉันรู้จักแล้วครั้งหนึ่งเขาเคยทำลายครอบครัวใหญ่ด้วยตัวคนเดียวและทำให้ยุโรปตกใจถ้าเขามาเจียงเฟิงจะตายอย่างไม่ต้องสงสัย ที่อยู่ของฉันถูกส่งไปแล้วและเขาจะมาถึงที่นี่ภายในเวลาไม่ถึง10 นาทีนากามูระโมโตโชหัวเราะมาดามโซโลก็พยักหน้าเช่นกัน เธอรีบไปหาหมอแต่เธอไม่รู้อะไรมากเกี่ยวกับเจียงเฟิงและครั้งนี้เธอต้องการดูว่าเรื่องหลังนี้เป็นเรื่องไร้สาระหรือไม่ ลูกหลานสายตรงของตระกูลวังหลายคนก็มีความสุขเช่นกันในมุมมองของพวกเขานากามูระหยวนโชที่รุกรานของเจียงเฟิงในครั้งนี้จะต้องฆ่าเขาอย่างไม่ต้องสงสัย นากามูระโมโตโชเป็นผู้สืบทอดของตระกูลนากามูระซึ่งเป็นตระกูลที่มีอำนาจมากที่สุดในญี่ปุ่น ศตวรรษแห่งการเดิมพันในการแข่งขันเภสัชกรรมระดับโลกครั้งล่าสุดโดงีอิงโน1 Pharmaceutical Company ล้มละลายแต่ในฐานะตระกูลที่มีอำนาจที่อยู่เบื้องหลังโดงีอิงโน1 Pharmaceutical Company ครอบครัว นากามูระรอดมาได้โดยไม่มีความเสียหายใดๆครั้งนี้นากามูระยูอันโชเลือกที่จะร่วมมือกับกองตีอานลองผู้ซึ่งได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากหญิงชราของตระกูลหยางในเมืองหลวงของจักรวรรดิเนื่องจากการแก้แค้นของการล้มละลายของบริษัทยา ยิ่งไปกว่านั้นตระกูลนากามูระซึ่งเป็นหนึ่งในตระกูลที่ร่ำรวยที่สุดในโลกรู้จักมหาอำนาจในโลกศิลปะการต่อสู้มากพอๆกับดวงดาว ในสายตาของพวกเขาดูเหมือนว่าเจียงเฟิงได้ก่อให้เกิดหายนะในครั้งนี้และเฟงเก้กรุ๊ปก็ถูกตระกูลโซโล่เหยียบย่ำ